ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง กายของตถาคต ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับ ตถาคต หน้าด้านในปกหลัง จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 9 หน้าที่ 59 ข้อที่ 90 ภิกขุทั้งหลาย กายของตถาคตนี้ มีตัณหาเป็นเครื่องนำไปหาภพ ถูกตถาคตถอนขึ้นเสียได้แล้ว ดำรงอยู่ กายนี้ยังดำรงอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยังคงได้เห็นตถาคตนั้น อยู่เพียงนั้น เพราะการทำลายแห่งกาย หลังจากการควบคุมกันอยู่ได้ของชีวิต เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จักไม่เห็นตถาคตนั้นเลย